ผมได้เจอคนไทย จำนวนไม่น้อยที่ ไปทำงานในต่างประเทศ แล้วก็ รู้สึกว่าชีวิตตกระกำลำบากพอสมควร โดยเฉพาะคนที่ แต่งงาน กับคนต่างชาติเพื่อที่จะไปทำงาน ต่างประเทศ ค่อนข้างจะมีปัญหา หลายคนทีเดียว ซึ่งเป็นที่น่า เสียดายมากว่า ทำไมเราจึงพยายาม ดิ้นรน ไปทำงานต่างประเทศกัน ซึ่งคนทั่วไปก็อาจจะคิดว่าเป็นเพราะว่ามันหาเงินง่าย ได้เงินเร็วอะไรทำนองนั้นก็เลยยอมเสี่ยงยอมอดทน เพื่อที่จะไป ขุดทอง ข้างหน้าหวัง ไป สร้าง ฐานะสร้างรายได้ข้างหน้า อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ น่า สนใจที่จะต้องมาคิดว่า ทำไมบ้านเราจึง คิดว่าเราหาเงินไม่ได้ ทำไมเราต้อง จากบ้านจากครอบครัวทิ้งครอบครัว ไปเป็นปีๆ เพื่อ ไป ขายแรงไปทำงาน เพื่อแลกกับเงิน ส่งมาทางบ้าน หลายๆคนที่เป็น ทางชาวบ้านทางอีสาน ทำงานแทบตาย ได้เงินเก็บหอมรอมริบส่งมาบ้าน ส่งมาให้ทางบ้านทางบ้านก็แค่ เอาเงินเนี่ย ไปซื้อกินเป็นหลัก ส่งมาเท่าไหร่ก็หมดส่งมาเท่าไหร่ก็หมดถ้าไม่ส่งก็ถูกตำหนิ หาว่า ไม่ดูแลทางบ้าน ทำให้รู้สึก แย่ งานก็หนักอยู่แล้วยังรู้สึกแย่อีก บางคนส่งมาให้ ครอบครัว เงินก็หมดทุกอย่างก็หมด กลับมาก็ไม่เหลืออะไรเหลือแต่หนี้ อย่างนี้ก็มี ซึ่ง เหตุการณ์อย่างนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามาก ฉะนั้น ก็เลยอยากจะ ชวนคิดว่า ทำไมเราคิดว่าบ้านเราหาเงินไม่ได้ เพราะเราคิดว่าเราต้องการที่จะเป็นแค่ลูกจ้างแค่นั้นใช่ไหม เราต้องไปหา งานทำแค่นั้นใช่ไหม จริงๆแล้ว ถ้าเราเปลี่ยนวิธีเราเปลี่ยนวิธีคิดของเรานิดหนึ่งเนี่ย ทุกอย่างก็จะเปลี่ยนไปทันทีเลย ถ้าเราไม่คิดว่าเราจะไม่เราจะไม่ไปหางานทำแต่เราจะสร้างงานให้เราเอง เราสามารถทำอะไรได้เยอะแยะมาก หลายคนอาจจะบ่น ความแห้งแล้งความกันดารความด้อยพัฒนาความไม่มีอะไร บางคนก็บ่นเรื่อง รัฐบาล มีปัญหามีทุจริตคอร์รัปชันสูง รัฐบาล เอาเปรียบกดขี่ข่มเหงอะไรต่างๆมันก็เป็นจริง ในหลายๆที่ในหลายๆด้านเช่นกัน แต่ว่า ใน ทุกสภาวะมีทางออกเสมอ มีทางเป็นไปได้เสมอ ฉะนั้น ผมคิดว่าเราสามารถสร้างทางเลือกให้เราเองได้การกลับมาบ้าน การกลับมาสู่ ที่นาของคนที่มีที่มีทางเนี่ยก็กลับมาสู่ที่ของตัวเอง คนที่ไม่มีที่ก็อาจจะขอใช้ที่คนอื่นได้ เพียงแต่กลับมาบ้านนี่เราจะต้องเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ ถ้าเราคิดเหมือนเดิมมันจะตัน มันหาทางออกไม่เจอ ถ้าเราคิดว่าถ้าจะมาบ้านมาทำนามาปลูกอ้อยมาปลูกมัน ถ้าคิดอย่างนี้ก็ไม่ต้องมา หรือถ้าจะคิดว่าถ้าเข้าเมืองหรือไปทำงานต่างประเทศเพื่อไปขายแรงงาน แล้วก็ส่งเงินมาบ้าน ถ้าคิดแค่นี้ผมก็รู้สึกว่าเราก็ไม่ค่อยได้อะไรจากมันเท่าไหร่ แต่ถ้าเราเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ว่า เราจะไม่ไปหางานแต่เราจะสร้างงาน ถ้าเราคิดว่าเราจะสร้างงานเนี่ย เราสามารถ สร้างได้จากทุกที่ โดยกลับมาที่ตัวเราก่อนว่าเราชอบอะไร เราชอบอะไรเราถนัดอะไร อันนี้ต้องค้นหาตัวเองให้เจอว่าเราชอบอะไรบ้าง การค้นหาตัวเองนี่เป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะ ปกติเราไม่เคยค้นหาตัวเอง เพราะในชีวิตเราเกิดมาเนี่ยเราถูกสั่งตลอด ระบบครอบครัวระบบการศึกษาระบบการปกครอง ใช้ระบบสั่ง เจ้านายเป็นเจ้าเป็นนายเป็นพ่อเป็นแม่ สั่งสั่งสั่งทำให้เราเติบโตมาใน วิถีชีวิตที่ ไม่ได้คิดเองรอคำสั่ง รอคำสั่งอย่างเดียว ทีนี้เวลาเราโตขึ้นมาปุ๊บเราก็จะรอคำสั่งจากคนมาสั่งให้เราทำงานเราจึงจะได้งานเราจึงจะได้เงิน เราไม่กล้าคิดเองเราไม่กล้าทำเอง อันนี้คือปัญหาหลักที่เราเจอเพราะนี่คือปัญหาโครงสร้างทางสังคมที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนคนให้เป็นแรงงานราคาถูก ก็เลยต้องใช้โรงเรียนใช้ระบบครอบครัวใช้ระบบของรัฐเนี่ยเป็นเครื่องมือในการฝึกให้คนเชื่อฟังและทำตามห้ามคิดต่าง เราก็จะรอ รอความช่วยเหลือรออุปถัมภ์รอคนอื่นมาให้โอกาสเรา นี่คือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกอับจน เพราะ มันไม่มีใครมา จริงๆไม่มีใครมาช่วยเราจริงๆ ฉะนั้นการแก้ปัญหาตรงนี้ผมคิดว่าเราต้องฝึกที่จะคิดต่าง คิดต่างออกไปจากที่เคยคิด คิดที่เคยคิดก็คือคิดรอว่า รอว่าคนจะมาชวนไปทำงานรอว่าเราจะได้งานที่ดีรอว่าเราจะได้โอกาสนั่นนี่รอว่าคนนั้นจะมาช่วยเรา คนนี้มาช่วยเรา เราจะไม่รอไม่หวัง แต่เราจะสร้างเอง คิดสร้างเอง โดยการคิดถึงสิ่งที่เราชอบอะไรก็ตามที่เราชอบถ้าเราทำมันจริงๆเนี่ย มันสร้างรายได้มันกลายเป็นงานกลายเป็นสิ่งที่เลี้ยงชีพเราได้ทั้งหมดเลย เป็นไปได้ทั้งหมด ทุกอย่าง ฉะนั้น มันไม่ใช่ว่า ถ้าหางานทำไม่ได้แล้วเราจะกลายเป็นคนตกงาน แล้วเราจะไม่มีอยู่ไม่มีกินแล้วเราจะ ยากจนและมีปัญหา การคิดต่างเป็นสิ่งที่สำคัญ หลายๆคนไม่เคยคิดว่าตัวเองจะขายก๋วยเตี๋ยวได้ แต่วันหนึ่งเขารู้สึกว่าเขาเหนื่อยหน่ายกับการ ไปหางานทำ ในที่สุดก็เลยไปเปิด YouTube ดูวิธีการทำก๋วยเตี๋ยว ทำไปทำมาก็รู้สึกว่ามันอร่อยขึ้นอร่อยขึ้นในที่สุดก็เปิดขายข้างบ้านลงทุนไม่กี่ร้อยบาทซื้อหม้อซื้อถ้วยจานเล็กๆน้อยๆขาย แป๊บเดียวมันโตขึ้นโตขึ้น แล้วก็ มีรายได้ เป็นกอบเป็นกำขึ้นมาเลี้ยงชีพได้จริง อย่างนี้ก็มี บางคนก็ กลับไปบ้านไปเปิดร้านกาแฟในบ้านนอก หลายๆคนก็ดูถูกว่าเออใครจะมากิน แต่ในโลกปัจจุบันเนี่ยคนมีรถคนเดินทางง่ายมีสื่อมีอินเทอร์เน็ตมีอะไรต่างๆ เขาก็สามารถที่จะดึงคนมา ซื้อมากินทำให้ มีรายได้อยู่ได้ได้ เนี่ย อะไรก็ตามที่พัฒนาไปเรื่อยๆเนี่ย ผมคิดว่า ถ้าเราชอบเราจะทำมันได้ดีมาก พอทำมันได้ดีเนี่ยมันจะมีเสน่ห์ ดึงดูดคนเข้ามาเอง โดยที่เราไม่ต้องกังวลมาก แต่ปัญหาคือเราทำสิ่งที่เราไม่ชอบ แต่เราต้องทำเพราะเราคิดว่ามันจะได้เงินเยอะ อันนั้นแหละที่จะทำให้เราทำได้ไม่ค่อยดี โอกาสผิดพลาดจะมีสูง ความล้มเหลวจะมีสูง แต่ถ้าเราทำสิ่งที่เราชอบเนี่ย มันจะทุ่มเทแล้วก็จริงจัง ไม่นานเราก็จะรู้สึกว่า เรา เข้าใจมันทะลุปูโป่งทำได้ดีมาก อยู่ได้ บางคนก็แค่ชอบปลูกผัก ก็มาปลูกผักเสร็จแล้วก็ ขายออนไลน์ ก็อยู่ได้ ไม่ต้องไปนั่งขายตลาด เพราะเขารู้สึกอายที่ไปขายของที่ตลาด เขาก็เลยขายออนไลน์ ส่งของขายออนไลน์ ปลูกหม่อน ลูกหม่อน ไม่กี่ต้น เก็บลูกขายเรื่อยๆ ก็ได้เงินมีรายได้เป็นหมื่น ขึ้นมาเหมือนกัน อันเนี้ยแปรรูปอะไรต่างๆ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ ทำให้เราทำต่างออกไป คิดต่างออกไป หลายๆอย่าง เป็นไปได้หมด ผม เจอคนหนึ่งที่เม็กซิโก เป็น คนที่ มีความคิดที่ต่างมาก เขา เปิดร้านอาหารอยู่ไกลมากนั่งรถผ่าน ถนนลูกรังไปเป็นสิบกว่าโล คนก็บอกว่าเขาบ้า ทำไมไปเปิดร้านอาหารไกลขนาดนั้น และเขาก็เปิดเฉพาะ เสาร์อาทิตย์เท่านั้นเอง ปรากฏว่าที่นั่นไม่มีไฟฟ้าไม่มีน้ำประปาไม่มีอะไรอยู่กลางป่ากลางเขา เขาไปเปิดร้านอาหาร แต่ปรากฏว่า สิ่งที่เขาทำต่างก็คือเขาปลูกทุกอย่างเองในนั้น แล้วก็ขายอาหาร ปรากฏว่าเขาใช้สื่อออนไลน์ในการโฆษณาคนเต็มหมดเลย คนจอง ล่วงหน้า ทุกเสาร์อาทิตย์ ถ้าไม่จองก็ไม่มีที่นั่ง เขาเปิดแค่สองวัน เขาก็อยู่ได้ ฉะนั้นเวลาที่เหลือเขาก็ทำสวนทำอย่างอื่นที่เขาชอบ เขาชอบทำอาหาร เขามีความสุขกับการปลูกข้าวโพด แล้วเอาข้าวโพดมาบด มาทำเป็นทอร์เทีย มาทำเป็นบริโต ทำเป็นอะไรต่างๆเนี่ย ก็เป็นของพื้นๆง่ายๆ ที่คนอื่นก็ทำขายเหมือนกัน แต่เขาทำต่างจากคนอื่นตรงที่ว่าเขาปลูกเอง แล้วเขาแปรรูปมันเอง จนมาเป็นร้านอาหาร ฉะนั้นเขาเปิดสองวันต่ออาทิตย์หนึ่งเขาอยู่ได้ ไกลแสนไกลก็ยังสร้างรายได้เลี้ยงตัวเองได้ อันนี้คือพลังของการคิดต่าง ฉะนั้นการคิดต่าง เป็นสิ่งที่สร้างโอกาสให้กับเรา ฉะนั้นถ้าเราคิดอะไรอยู่วันนี้ เราลองคิดพลิกไปอีกมุมหนึ่งได้ไหม อันเนี้ยผมคิดว่ามันสนุกครับ ถ้าลองทำมันจะสนุกมาก ก็อยากชักชวนให้คิด คือผมไปเห็นหลายๆคนไปทำงานต่างประเทศแล้วรู้สึก เศร้าและสงสาร ถูกเอารัดเอาเปรียบ ถูกนั่นถูกนี่ แล้วก็ไปอยู่แบบผิดกฎหมายก็มี ถูก รังแกในหลายรูปแบบ ลักษณะอย่างเงี้ยมันทุกข์ทรมาน ห่างบ้าน ห่างครอบครัว ห่างลูก ห่างพ่อแม่ ไปตกระกำลำบากอยู่แดนไกล มันเศร้าอ่ะ ฉะนั้น บ้านเราก็สามารถสร้างอะไรได้เยอะแยะมาก เพียงแต่ว่าเราจะไม่ทำเหมือนเดิมได้อย่างไร อันนี้คือ สิ่งที่ผมคิดว่ามันน่าจะสนุก